สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Indy Smiles นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพระเอกแพทนะครับ รัตนศิลป์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของน้องแพทกันดีกว่า ว่าคืนหนึ่งน้องแพทเนี่ยตอนแต่งหน้าน้องแพททำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราดูตรงที่เต็นท์พักของน้องแพทแล้วนะครับ จาก FC เนี่ยเรียกร้องมากเลยให้มาติดตามน้องแพทได้หน่อยนะครับ วันนี้เราก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดของน้องแพทนะครับ ชุดในการทำงานของน้องแพทครับผม ก็จะเรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ครับผม มาครับ นี่เป็นเต็นท์ข้างใน แต่ที่น่าชื่นชมมากเลย นั่นก็คือแบบว่า น้องแพทนะครับเขาจะแบบว่า มีรูปคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับ เอาไว้ตรงหน้ากระจกเวลาทำงานครับ เดี๋ยวเรามาซูมรูปคุณพ่อคุณพ่อ เป็นน้องที่แบบว่ากตัญญูมากเลยครับผมขอชื่นชมมากๆเลยครับ อันนี้คือเป็นโต๊ะทำงานของน้องแพทนะครับ
เตือนสติครับเตือนสติ
เตือนสติใช่ไหม
ห้ามดื่มนะห้ามเมานะ
ห้ามดื่มห้ามเมา โอเคเดี๋ยวพี่วางไว้นี่เลยแล้วกัน แล้วก็คุยกันตามอันนี้พี่ยืมหน่อยนะยืมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ยืมได้ไหมครับ
จะทำแบบไหน
เอานี่ก็ได้ครับ นี่ครับ FC คนไหนที่เรียกร้องให้ Indy Smiles มาติดตามพระเอกแพทแล้วมาแล้วนะครับ วันนี้
แบบวันที่เปื่อยมาก สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับผมแฟนหมอลำแฟนเพลง แฟนๆของ Indy Smiles ด้วยนะครับผม กำลังแต่งตัวอยู่ครับกำลังจะไปแพ้เงิน
อยากให้ทุกคน มาหลังเวทีมาหาพระเอกแพทตัวจริง น้องแพทน่ารักมากครับนิสัยดีแล้วก็ที่สำคัญหล่อมาก
จะลอยแล้วครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม
ครับเดี๋ยวจะแหลงใต้ด้วยนะครับ อันนี้คือหลังเวทีคุยกับน้องๆที่แบบว่าเป็นกันเองมากครับ เป็นน้องชายกับน้องสาวที่น่ารักมาก ตามให้กำลังใจกันเยอะๆครับ แล้วก็ฝากหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาไกรลาศด้วยนะครับ บอกว่าเขาบอกเลยว่ามีโชว์หลายรูปแบบมาก มีทั้งลำกลอนลำเพลิน มีทั้งเพลงแบบ เพลงตลาดใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคารถแห่เดอนางเดอเดียงดางนะครับ เพลงเก่าเพลงอะไรก็มีหมด และที่สำคัญครับ วันนี้พรุ่งนี้หลังจากคลิปนี้ได้ชมแน่นอน <laughs> ขอแท็กแฟนเก่าน้องแพทเนี่ยได้ชมแน่นอนครับ ตามที่เคยสัญญากันไว้เนี่ย ได้ชมแน่นอนครับ
จะพยายามไม่หลุดนะครับ
<laughs> แต่วันนี้อุปสรรคน่าจะมีนะสำหรับบนเวทีเสียงมันก้องมันสะท้อนไหมเราฟังมอนิเตอร์ชัดเจนไหมครับ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเวลาที่ตั้งเวทีที่ตั้งลำโพงหันหน้าใส่ที่มีศาลาหรือว่ากำแพงข้างหน้าครับ
อ่า ครับ ครับ ครับ
ใช่ อย่างเงี้ยเราก็จะแก้ปัญหาบางทีพี่เขาก็จะลดเสียงลง
อ๋อครับ
มันจะปล่อยเต็มที่ไม่ได้ครับ
เพราะบางที
มีบ้าง
เคยเห็นหลายๆเวทีที่แบบเขามี หน้างานแบบแคบๆแบบเนี้ย ถ้าเกิดเรา นักร้องจะมีปัญหาแทบทุกคนเลย เสียงมันจะก้องแล้วมอนิเตอร์ไม่ค่อยได้ยิน บางทีจะร้องเพี้ยน วันนี้ก็เห็น 3-4 คนแล้วที่ร้องเพี้ยน แต่น้องแพทยังไม่เพี้ยนนะครับวันนี้
โอ้ตาย
ยังแน่นอยู่ ยังแน่นอยู่ เมื่อกี้ขึ้นไปร้องเพลงหนึ่งยังแน่นอยู่ครับ ยัง
ขอบคุณครับผม
<laughs> สมใจ FC แล้วครับเนี่ย ด้านหลังการทำงานน้องแพทก็ประมาณนี้แหละครับ
ไม่ค่อยเป็นคนชอบพิธีการเท่าไหร่ครับ
เออ
สบายๆง่าย
ครับ สบายง่ายๆครับ
ๆพิธีการบ่หลายครับ มีแต่พิธีกรรมเอาไม่ใช่ <laughs> สบายสบายสไตล์พี่เบิร์ดครับผม
นี่ แต่ภาพนั้นใครทำให้น้องแพทที่บอกว่าเป็นภาพแบบเหมือนเกมอ่ะที่แบบถือปืนใช่ไหมเป็นชุดทหารอันนั้นเท่มากเลยนะ
อ๋อ เป็นพี่ๆแฟนคลับครับ
อ๋อเขาทำให้ไหมครับ
พี่ๆแฟนคลับที่กรุงเทพครับ
อ๋อ
ทำให้หลายอย่างมากเลย
อ่า เนี่ยครับบรรยากาศสดๆ
แต่ก็ไม่ค่อยดูสภาพน้องเท่าไหร่ว่า หน้าอย่างเงี้ยจะไปฆ่าใครได้ <laughs> สภาพอย่างนี้จะไปทำอะไรก็ได้ครับ
เข้ากันมากเลยใช่ไหมครับ <laughs> เป็นทหารที่หน้าหวานมาก
วิ่งอย่างเดียวครับเวลามีเรื่องครับ
<laughs>
วิ่งอย่างเดียว
แต่วันนี้แฟนคลับ FC มาให้กำลังใจเยอะมากเลยครับ ด้านหน้าเวทีคนเยอะมากครับ วันนี้ที่อำเภอนามูลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อันนี้คือการทำงานของน้องแพทด้านหลังเวทีและหลังจากนี้เราก็จะไปตามด้านหน้าเวทีอีก นะครับ
ช่วงท้ายฤดูกาลครับผมอยากให้แฟนๆมาติดตามหลายๆนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
เมษา เมษาก็เทศกาลสงกรานต์
อ๋อครับ
พฤษภาก็เทศกาลบุญบั้งไฟเนาะอีสานบ้านเฮานะครับผม
ครับ
หลังจากนั้นก็ ปิดฤดูกาลแล้วครับผมว่ากันใหม่ปีหน้า
ครับ <laughs>
สิพยายามโพสต์คิวงานลงนะครับทั้ง Facebook
ครับ
ทางเพจบ้านรัตนศิลป์เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็จะทยอยโพสต์ คิวงานลง
ครับ
อยากให้แฟนๆมาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจหน้าเวที
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
กันหลายๆครับ
ตอน ตอนที่เราตอนที่พี่ยังไม่ได้มาติดตามรัตนศิลป์เนี่ย หาคิวงานดูยากมาก มันไม่ค่อยเห็น แต่ทุกวันนี้น่าจะโอแล้วล่ะโอเคแล้ว
ก็วอนผู้ใจดีทำให้อยู่ครับ ทางเพจเราก็มีการพยายามอัปเดตมากขึ้นนะครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วครับแล้วก็
แม่นะมีการอัปเดตหลายขึ้น
ครับ แล้วอยากให้แฟนคลับ FC นะครับติดตามดูพัฒนาการของ หมอลำรัตนศิลป์อินตากาล่านะครับว่าตอนนี้เขา การทำงานแล้วก็ระบบการสื่อสารทางโซเชียลเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นครับแล้วก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการถ่ายทอดสด ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเยอะครับรับรองจะได้ชมทางโลกโซเชียลก็จะเยอะขึ้นนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมาให้กำลังใจเยอะๆครับ ถ้าเกิดมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะๆอย่างน้องๆก็จะมีกำลังใจในการทำงานเพราะว่าการไปแสดงครั้งหนึ่งเนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลแล้วก็เหนื่อยพักผ่อนน้อยครับถ้าเกิด FC แฟนคลับมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเยอะๆเนี่ยรับรองมีกำลังใจ
ช่วยได้เยอะครับ
ช่วยได้เยอะใช่ไหมหายเหนื่อยไหมถามจริง
หายเหนื่อย ครับ
หายเหนื่อยเนาะอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องแพทแต่งตัวก่อนแล้วยังไงเราไปดูตามผลงานด้านหน้าเวทีของน้องแพทกันครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้โชคดีมากๆเลยครับเจอ กูรูเกี่ยวกับหมอลำนะครับนั่นก็คือนะครับ พี่วิทย์นะครับช่องอีสานใต้นะครับเดี๋ยววันนี้
อีสานไกลอีสานไกล
อีสานไกด์นะครับเมื่อกี้แกล้งพี่แค่นั้นแหละว่าจะพูดผิดพูดถูก
ครับผม
<laughs> นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับและขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหมอลำนี่แหละ
ครับผม
เกี่ยวกับหมอลำคณะรัตนศิลป์นะครับเนาะ
โอเคครับผม
โอเคครับพี่วิทย์สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บครับผมครับนี่ครับตัวจริง
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อตั้งแฟนครับทุกชมรมไม่ว่าที่เป็นอีสานใต้ที่เป็นเทพไหลที่เป็นฮักแพงอีสาน
ครับผม
ทุกแขนงที่ว่าที่เป็น ทีมงานชมรมสืบสานวัฒนธรรม
ครับผม
อีสานบ้านเฮา
แมนครับ
มาจากอุบลมาเบิงหมอลำกาฬสินธุ์มื้อนี้บังเอิญพ้อกัน
โอ้ย เดินทางไกลเนาะ
เดินทางไกลอยู่
ครับผมจาก
มื้อนี้
ครับ
ว่าตรงๆเนาะ
ครับ
จาก10 กว่าปีที่ผ่านมาจากมื้อนี้ของรัตนศิลป์
ครับผมครับเอาบอกสู่ฟังแนวเป็นจังไหน
ค่อยภูมิใจ
อ๋อ
มื้อนี้เป็นเพชรแห้ง
ครับผม
เพชรคือหยังเพชรแบบ ประกายแสง
ครับผม
คือเพชรยิง
ครับ
ไม่ว่าสิเป็นเครื่องเสียงการแสดง การเต้ยการล่ำ
ครับ ยกนิ้วให้เล่นวะครับโอ้ย
จริงๆ เป็นคนที่ว่าเบิ่งหมอลำยากอยู่
ครับ
มีแต่เมาอย่างเดียวโอ้โหบ่แม่นนั่น
อ๋อ
จริงๆเพราะว่ายอมรับว่าโอเคปีนี้รัตนศิลป์มาแรงมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าการแสดงเครื่องเสียงทุกอย่างเป๊ะมาก
ครับ
ขอฝากรัตนศิลป์อินตาชัยราช
ครับผม
ขอฝากไว้อีกคณะหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเจ้าภาพหรือที่ไปจ้างบ่มีความสุขไม่มีเสียความรู้สึกว่าจ้างคณะนี้แล้วเสียความรู้สึกบ่ต้องเสียหลายเงิน
ครับ ครับผม
จ้างเลยก็คือรัตนศิลป์อินตาชัยราช
ครับผม
ฟังแล้วมวนเต้ยมวน
ครับ ครับ
ล่ำมวน
ครับ
หมอลำเป็นกันเองเมื่อทุกคน
ครับ
จริงๆเพราะว่าเจ้าของมาจากอุบล
ครับ ครับ
มาเบิ่งอยู่กาฬสินธุ์
ครับ
ก็เติบหนึ่งอยู่เนี่ย
โอ้ยเดินทางไกลมากๆเลยครับจากอุบลมากาฬสินธุ์นี่ไกลมากๆเลยครับ
แมน ขอฝากเด้อรัตนศิลป์ตาชัยราช
ครับ
จากพิวิทย์ อีสานไก่สาขาอุบล
โอ
ทุกๆคนก็รู้จักจะเป็น
้
ฮักแพงอีสานแน่
ครับผม
เทพไรแน่พอสั้นอย่างสี่ก็คือฝากแช่ฝากหยังแน่
ครับผม ครับผม
ขอบคุณหลายๆ จากผอ.ป๊อบผอ.ใหญ่จากอีสานใกล้
ครับผม
นี่ล่ะไม่ใช่วิทย์
ครับ
ปากหมาแต่ใจดี
นี่โอ้ยมื้อนี้ขอบคุณหลายๆโชคดีมากๆเลยครับได้พ้อพี่วิทย์นะครับ
จริงๆ
นี่คือความรู้สึกของพี่วิทย์จากอีสานใกล้ครับผม
ครับผม ปีนี้เห็นบอก
ครับ
ให้รัตนศิลป์ ปกติให้10 คะแนนบอกให้100เลย
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เครื่องเสียงการแสดง
ครับ
โชว์ทุกอย่าง
ครับผม
เลิศมาก
ครับผมโอ้ยขอบคุณมากๆครับ